ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves นะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มีข้อมูลจาก leak หลุดออกมามากมาย ว่าจะเป็น gameplay ของ 2 ตัวละครใหม่ กลุ่มดาว อาวุธใหม่ แล้วก็ตัวละครตัวไหนที่จะ rerun ใน patch 1.3 รวมถึงข้อมูล map ใหม่บอสใหม่ แล้วก็ข้อมูลอะไรต่างๆ มากมายที่ได้หลุดออกมา เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเผื่อว่าใครขี้เกียจไปหาข้อมูลเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเองไม่ว่าจะเป็นเกม Wuthering Waves Black Clover Mobile Honkai Star Rail Zenless Zone Zero และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Elasticshop ปลอดภัยการันตีไม่มี refund อย่างแน่นอน พอร้านเปิดมา 4 ปี แล้วก็จดทะเบียนการค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Elasticshop หรือว่าเพจ Elasticshop สำรองตามรูปที่ขึ้นให้ดูได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์ Elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มกันที่ข้อมูลของตู้ตัวละครที่จะเข้ามาใน patch 1.3 กันก่อนนะ ตู้แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง The Shorekeeper จะมาเป็นตู้ rate up ในครึ่งแรก ส่วนตัวละคร4ดาวที่จะเพิ่ม rate up มาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับผมอย่าง Youhu ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างหยานหยาน และตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างชิเซีย นี่จะเป็นตัวละคร4ดาวที่จะเพิ่ม rate up ในตู้ของ The Shorekeeper ทีนี้ใน phase ที่2นะครับก็จะมีตัวละคร rerun มา 1 ตัวนั่นก็คือตัวละครอย่างจีหยานนะ ตัวละครจากตู้ limited ตัวแรกใครที่รออยู่เนี่ยก็ได้เวลาในการสุ่มหาตัวนี้แล้ว ส่วนตัว 4 ดาวนะครับผมที่จะเพิ่ม rate up เนี่ยตัวแรกก็จะเป็นพี่แว่นผมแดงก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆในการเอามาเล่นกับนายพล ใครที่ยังเปิดไม่ถึง C6 นะครับผมแนะนำให้เปิดได้ถึง C6 นะ เพราะเราจะสามารถ buff ATK กับเพื่อนได้ด้วย ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างสารหัวนะ ตัวนี้สามารถไปได้กับทุกทีมเพราะว่าเก็บเกรดในการสลับตัวได้ไวมากๆ และตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างเต๋าฉี ก็จะเห็นได้ว่าตัวละคร 4 ดาวไม่ว่าจะเป็นตู้แรกแล้วก็ตู้ที่2เนี่ยน่าปลดกลุ่มดาวทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นก็วางแผนการสุ่มกาชาดีๆแล้วกัน ทีนี้ต่อไปก่อนที่เราจะไปดูกลุ่มดาวของตัวละครอย่าง The Shorekeeper แล้วก็ตัวละครอย่างน้อง Youhu เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันหรือว่า gameplay ของทั้ง 2 ตัวละครที่หลุดมาก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่แอนิเมชันตอนที่เราเปิดกาชาได้ตัวละคร The Shorekeeper นะครับผมว่ามันจะดูดีขนาดไหน จากที่ดูบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ เพราะแอนิเมชันตอนเปิดกาชาตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปตั้งที่โปรไฟล์ของเราได้ด้วย เวลาที่ใครมาส่องโปรไฟล์เราก็จะเห็นความสดใสของ The Shorekeeper ทีนี้ต่อไปเรามาดู gameplay ของตัวละคร The Shorekeeper กัน
Hey. Astral modulation.
จากที่ดูเนี่ยเกมเพลย์ออกมาทำได้ดูดีมากๆเลยนะครับผมจะติดอยู่อย่างเดียวก็ตรงที่แอนิเมชันของตัวละครมันดูแข็งๆไปหน่อยนะแต่ก็อย่างว่าแหละครับตรงนี้มันยังเป็นเพียงแค่ช่วง beta หรือว่าช่วงทดสอบเท่านั้นทีนี้มาดูทางด้านเกมเพลย์ของตัวละคร4ดาวใหม่อย่างน้อง youhu กันบ้างนะครับ
Nice. Don't let your jaw drop yet. <laughs>
เกมเพลย์ก็ดูน่ารักดีนะครับเพราะเป็นโลลิตัวแรกในเกมด้วยนะครับที่ไม่ได้ใช้อาวุธเป็นสื่อเวทแต่ว่าใช้เป็นหมัดนะทีนี้มาดูกันในส่วนของกลุ่มดาวของตัวละคร The Shorekeeper กันนะครับเผื่อว่าใครวางแผนจะปลดกลุ่มดาวให้ตัวละครตัวนี้นะเริ่มกันที่กลุ่มดาวที่1นะครับกลุ่มดาวนี้เนี่ยจะเพิ่มระยะเวลาของ ulti ให้อยู่นานขึ้น10วินาทีและก็จะทำให้วงขอบเขตของ ulti เนี่ยกว้างขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่ากว้างขึ้นขนาดไหนเหมือนกันส่วนกลุ่มดาวที่2เนี่ยเวลาที่ผีเสื้อไปทำการโจมตีนะครับผมก็จะมีการฮิวเลือดให้ตัวละครตัวนี้กลับมา 2% จากค่า HP สูงสุดนะแล้วก็ยังมีความสามารถ buff damage ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับเวลาที่ผีเสื้อเนี่ยออกไปทำการโจมตีซึ่งจะ buff 3% แต่จะสามารถทำการ stack ได้สูงสุดที่5 stack นั่นก็หมายความว่าจะสามารถทำการ buff damage เพื่อนได้สูงสุดที่ 15% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีส่วนทางด้านกลุ่มดาวที่3นะครับผมกลุ่มดาวนี่เนี่ยตามที่ผมเข้าใจเหมือนว่าจะเป็นการเติมเกจในการสลับตัวให้ตัวละครตัวนี้นะเวลาที่เพื่อนเนี่ยใช้ skill intro ในการสลับตัวนะครับตอนที่มี ulti ของตัวละครตัวนี้อยู่เนี่ยตัวละครตัวนี้จะได้เกจในการสลับตัวมา 20 หน่วยนั่นเองนะก็อย่างที่เรารู้กันว่าพวกตัวละครประเภท healer support เหมือนกับเวอร์เลน่าเนี่ยยิ่งเกจในการสลับตัวไวเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดีนะถ้ามีกลุ่มดาวที่3ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้น่าจะสลับตัวได้ไวมากๆส่วนกลุ่มดาวที่4นะครับหลังจากที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำการใช้ skill outro ไปแล้วนะครับก็จะทำการ buff damage โบนัสทุกธาตุได้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผม 10% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีต่อไปกลุ่มดาวที่5เนี่ยจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการโจมตีฮิตที่3นะครับก็คือตัวละคร The Shorekeeper เนี่ยเวลาที่เราทำการโจมตีปกติไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีการสร้างรังใหม่แล้วก็เสกผีเสื้อออกมานะครับผมคิดว่ากลุ่มดาวที่5ตรงนี้น่าจะช่วยให้ผีเสื้อนะครับผมเสกออกมาได้ไวขึ้นน่าจะประมาณนี้นะคือกลุ่มดาวนี้เนี่ยผมยังงงอยู่นะครับเพราะมันจะมีการหักลบอะไรอีก 60% นะครับตรงนี้ถ้าใครเข้าใจสามารถมาคอมเมนต์อธิบายเพิ่มเติมได้นะและสุดท้ายกลุ่มดาวที่6นะครับกลุ่มดาวที่6เนี่ยเวลาที่เราทำการใช้ skill intro เข้ามาในสนามนะครับตัวละคร The Shorekeeper เนี่ยจะยุติ ulti ตัวเองนะครับหรือว่าอาณาเขตตัวเองนะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นการระเบิด damage ใส่ศัตรูนะครับซึ่งกลุ่มดาวที่6เนี่ยมันก็จะมาช่วยเพิ่มตัวคูณ damage ตรงนี้ให้แรงขึ้นนะครับที่ 42% และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับยังมีการเพิ่ม cri damage มาอีก 100%ด้วย ทีนี้เรามาดูกันที่กลุ่มดาวของตัวละคร 4 ดาวตัวใหม่อย่างน้อง youhu กันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่กลุ่มดาวแรกจะมีโอกาส 10%ที่เราจะได้รับ buff กันกระเด็นเป็นระยะเวลา 5 วิหลังจากที่เราเนี่ยทำการใช้สกิลในการสุ่ม buff ไปแล้ว ส่วนกลุ่มดาวที่2เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้สกิลของตัวละครน้อง youhu นะครับกลุ่มดาวที่ 3 ก็จะเป็นการเพิ่ม ATK กับตัวละครตัวนี้ 20%กลุ่มดาวที่ 4 เพิ่ม damage จาก Resonance Skill หรือว่าสกิล E เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็จะมีโอกาสเวลาที่เราทำการใช้สกิล E เนี่ยจะไม่ติด cooldown อีกด้วย และสุดท้ายกลุ่มดาวที่ 6 นะครับ ทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำการใช้ Resonance Skill จะได้รับ1 Stack Sky Blue มานะครับ ซึ่งไอ้ Stack Sky Blue ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการเก็บได้สูงสุดที่ 4 ครั้ง และก็จะสามารถเก็บได้นานสูงสุด 7 วินาทีนะ ซึ่งแต่ละ stack ตรงนี้นะครับผมมันจะช่วยเพิ่ม cri damage ให้กับตัวละคร youhu นะครับผม 15%นะ ก็ถ้าเราสามารถทำการเก็บได้ 4 stack เนี่ย ตัวละครตัวนี้ก็จะได้รับ cri damage มาฟรีๆถึง 60%เลย นี่ก็จะเป็นรายละเอียดกลุ่มดาวของ 2 ตัวละครใหม่นะครับ ผมมองว่าตัวละครอย่างน้อง youhu เนี่ย กลุ่มดาวมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็น sup DPS สักนิดเลยนะ เพราะปกติแล้วตัวละคร4ดาวในเกมนี้ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีกลุ่มดาวที่ 6 หรือไม่ก็กลุ่มดาวที่ 4 นะครับผมในการเพิ่ม ATK กับทั้งทีม แต่ว่าตัวละครอย่างน้อง youhu เนี่ยกลายเป็นว่ากลุ่มดาวของตัวละครตัวนี้ไปเพิ่ม damage ให้ตัวละครตัวนี้นะครับรวมถึงการเพิ่ม cri rate แล้วก็ cri damage ด้วยนะ ดูแล้วตัวละครตัวนี้น่าจะบิวมาเป็น main DPS ได้อยู่นะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของอาวุธใหม่กันบ้างนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยอาวุธประจำตัวของตัวละคร The Shorekeeper นะครับผมแล้วก็จะมีอาวุธ 4 ดาวซีรีส์ใหม่เข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อาวุธประจำตัวของตัวละคร The Shorekeeper กันก่อนนะครับอาวุธอันนี้เนี่ยถ้าเราอัพเต็มที่เลเวล 90 นะครับเราจะได้ ATK มาที่ 412 หน่วยนะแล้วก็จะได้ ER มาที่ 77%ส่วนความสามารถของอาวุธนะครับเพียงแค่เราเนี่ยทำการสวมใส่อาวุธชิ้นนี้เราก็จะได้ HP มาฟรีๆ 12%อันนี้อาวุธที่ขัดศูนย์นะแต่ถ้าขัดเพิ่มอีกเนี่ยเราก็จะสามารถได้รับ HP มาจากอาวุธนี้สูงสุดที่ขัด 5 เนี่ยอยู่ที่ 24%และเวลาที่เราเนี่ยทำการฮิลนะครับผมเราจะทำการฟื้นฟูนะครับผมพลังงาน ulti ให้กับตัวเองด้วยนะ 8 หน่วยนะครับผมอันนี้ที่อาวุธขัด 1 นะ แต่ถ้าเราขัด 5 เนี่ยจะสามารถฟื้นฟูพลังงาน ulti ได้ที่ 16 หน่วยด้วยกัน นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการเพิ่ม ATK กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะ ที่ขัด 1 เนี่ยจะเพิ่ม 10%ให้กับเพื่อนร่วมทีมเวลาที่เราเนี่ยทำการฮิลนะ ซึ่งจะสามารถเพิ่ม ATK ได้สูงสุดที่ 20%นะครับที่อาวุธขัด 5 เป็นระยะเวลา 30 วินาทีด้วยกัน ทีนี้มาดูกันที่ความสามารถของอาวุธ 4 ดาวซีรีส์ใหม่กันบ้างนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นดาบเล็กดาบใหญ่สื่อเวทหมัดอะไรพวกนี้เนี่ยความสามารถของอาวุธ 4 ดาวซีรีส์นี้นะครับผมก็จะเหมือนกันหมดเลย นั่นก็คือหลังจากที่เราเนี่ยทำการใช้ Resonance Skill เราจะได้รับนะครับผมพลังงาน ulti กลับมานะ ที่อาวุธขัด1เนี่ยก็จะได้มา 6 หน่วยนะครับแต่ถ้าขัด 5 เนี่ยเราจะได้รับพลังงาน ulti มา 10 หน่วย นอกจากนั้นเราก็จะได้รับ ATK มาด้วยนะครับที่ขัด 1 40%ขัด 5 20%นะ เป็นระยะเวลา 16 วินาที ซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้จะสามารถ trigger ได้ทุกๆ 20 วินาทีนะครับ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นข้อมูล map ใหม่นะครับ ซึ่ง map ใหม่เนี่ยถ้าเราดูจากในภาพนะครับผมมันเหมือนจะเล็กนะ แต่มันก็เล็กจริงๆนั่นแหละครับผมถ้าเทียบกับ map ที่แล้วนะ แต่ว่าเราอย่าลืมไปว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีการสำรวจหลายๆชั้นนะ ไม่แน่นะครับ map ใหม่ที่มันดูเหมือนเล็กเนี่ยมันอาจจะมีชั้นใต้ดินให้เราสำรวจ 7-8 ชั้นเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินละกันว่า map ใหม่ที่มันเล็ก มันอาจจะมีพื้นที่เราสำรวจน้อยและเราจะได้เพชรน้อยนะ ดีไม่ดีมันอาจจะได้เพชรเยอะกว่าหลายๆ map ที่ผ่านมาก็ได้ ส่วนนอกเหนือจากนั้นนะครับนอกเหนือจาก map ใหม่เนี่ยก็จะมีบอสโฮโลแกรมใหม่นะครับผมมีบอสใหม่มีมอนใหม่นะ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมคิดว่าสิ่งที่หลายๆ คนน่าจะอยากรู้น่าจะเป็นเรื่องอาวุธนะครับผมตู้ตัวละครไหนจะมาก่อน ความสามารถของกลุ่มดาวตัวละครอะไรพวกนี้กันมากกว่านะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Wuthering Waves คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ